สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Non review toy อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับช่วงนี้นะครับผมยิ่งห่างหายจากคลิปกันไปนานมากเลยครับ ตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมพอดีแบบว่าทำไมช่วงนี้ยังจะมีคนมาถามว่าทำไมช่วงช่วงนี้นนท์น้องนนท์หรือว่าพี่นนท์หายไปไหนครับทำไมถึงไม่ค่อยมารีวิวของเลยครับ คือบอกก่อนอย่างหนึ่งเลยครับว่าเก็บตังค์ครับ คือแบบว่ายิ่งยิ่งหายไปนานกับการเก็บตังค์เพื่อซื้อของเข้ามารีวิวใหม่นะครับผม อันนี้นะครับเรามาเริ่มทำทำคลิปต่อเลยนะครับผมหลังจากที่หายไปนานนะครับ เดี๋ยวแบบว่าจะมาเริ่มรีวิวกันที่สองตัวนี้เลยนะครับ เป็นจากในเรื่องซีรีส์ของอุลตร้าแมนรูปนะครับ เดี๋ยวพบเลยนะครับผมกับสองพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นนี่คือตัวพี่และนี่ก็คือตัวน้องนะครับผมเป็น Rosso Flame แล้วก็ Blue Aqua นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ตัวพี่ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นอุลตร้าแมน Rosso ร่างเฟรมนะครับผม จริงๆมันมีมีทั้งหมดสี่ สี่ร่างนะครับผม อันนี้เป็น Rosso ร่างเฟรม แล้วก็ร่างร่างต่อมาก็เป็น Rosso Aqua แล้วก็เป็น Rosso Wind นะครับผม แล้วก็ Rosso Ground นะครับผม มีทั้งหมดสี่ธาตุนะครับผม อันนี้คือธาตุไฟ เดี๋ยวให้ดูตัวที่หน้าก่อนเลยนะครับผม ช่วงนี้ยิ่งมีฝุ่นเยอะนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เรามาดูที่รายละเอียดนี้ก่อนเลยนะครับผม คือหัวนะครับ คือทำมาดีมากเลยครับผม คือมีรูป มีรูปเปลวไฟสีเหลืองอยู่ตรงสองเขาด้วยนะครับ นี่ครับ คือมัน detail ดีอยู่นะครับผม และนี่ก็เป็นอุลตร้าแมน Rosso Flame เบอร์ห้าสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวต่อนะครับ เจ้านี่นะครับ มันแบบว่าขาเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ มันยืนไม่ได้ คือเราต้องเอาอะไรมาให้มันพิงนะครับผม มันถึงจะยืนได้ ดูตรงนี้นะครับ หน้าท้องคือแบบว่าเก็บทุกรายละเอียดทุก detail ได้อย่างดีหน่อยนะครับผม คือมันมันเจ๋งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบข้าง รอบข้างตรงนี้เป็น เป็นสีแดงนะครับผม เดี๋ยวแล้วก็แบบว่าสีแต่ละร่างนะครับ คือมันจะเปลี่ยนไปไปสีตรงนี้แล้วก็ตรง ตรงส่วนหัวด้วยนะครับผม ในแต่ละร่าง และให้ดูข้างหลังครับ คือ texture แบบว่าดีอยู่นะครับผม คือข้างหลังมันไม่ค่อยลงสีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูจุดขยับนะครับผม จุดขยับคือแขนนะครับ คือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผม ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับผม แล้วก็ลำตัว นี่ครับ คือมันหมุนได้นะครับผม เป็น เป็นงาน soft ที่แบบว่าดีมากนะครับผม คือมันเป็นยาง คือแบบว่าถ้าเกิดใครเก็บ soft นะครับผม คือแบบว่าคือเจ๋งเลยนะครับผม คือมันขยับได้นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากซื้อแบบว่าให้มันขยับได้ได้ทุกส่วนนะครับ ซื้อต้องซื้อเป็นแบบว่าแนว action figure เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ตัวพี่ผ่านไปแล้วมาดูตัวน้องบ้างนะครับผม อุลตร้าแมนบลูอควาครับ จริงๆ อันนี้ก็ก็เหมือนกับตัวพี่เลยนะครับ คือมันจะเป็นแนวแบบว่า อันนี้คือบลูร่างแรกอควานะครับผม ร่างที่สองก็เป็นบลูร่างเฟรม แล้วก็ร่างร่างที่สามก็เป็นบลูวิทนะครับผม แล้วก็ร่างที่สี่ก็เป็นบลูแกรนนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม คือตรงหัวนี้ครับจะแตกต่างกันนะครับผม อันนี้คือน้องนะครับ อันนี้ก็คือพี่ คือพี่นะครับมีสองเขาแต่น้องมีเขาเดียว อันนี้มันมันเป็นต่างกันตรงที่พี่น้องนะครับ อันนี้เนี่ยก็ทำทำตรงนี้ได้สวยนะครับผม สีน้ำเงินสวยมาก คือมันมันเหมือนกับตัวรอสโซนะครับ ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ และดูข้างๆนะครับผม และมันสวยนะครับผม และดูข้างหลัง คือเจ๋งนะครับผม คือมันเป็นซีรีส์ของอุลตร้าแมนรูฟที่แบบว่ามีมีพี่น้องสองคนแปลงแปลงร่างด้วยกันนะครับ นี่ คือน้องยืนยืนได้ดีมากกว่าพี่นะครับ เนี่ย คือมันยืนอยู่ได้นิ่งมากเอาล่ะครับ และจุดขยับก็เหมือนเดิมนะครับ แขนนะครับผม หมุนได้นะครับผม หมุนได้ แล้วก็ลำตัวเอาล่ะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับอันตัวนี้นะครับผม สองพี่น้องรอสโซกับบลูนะครับผม เดี๋ยวไว้อีกวันอังคารนะครับผม เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้อีกนะครับผม คืออุลตร้าแมนรูปร่างร่างสุดยอดสีทองนะครับผม กับกับสัตว์ประหลาดรูจิโอเรกิน่านะครับผม เดี๋ยววันอังคารนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะครับผม แต่ว่าวันอังคารจะเป็น Toy Eating นะครับผม คือแบบว่าเอาของเล่นมารีวิว แล้วก็แบบว่ากินไปด้วยนะครับผม นี่คือสองพี่น้องทั้งหมดนะครับผม และสำหรับวันนี้ครับก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผม ก็มารีวิวพวกนี้ให้ดูนะครับผม สองพี่น้องนะครับผม แต่ยังไงเดี๋ยวแบบว่าค่อยมาถ่ายคลิปวันอังคารนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ